นี่บ่าวสอนอยู่ที่แก้งกอก เมืองจำพร เมืองจำพอนถือว่าเป็นเมืองเก่าเมืองแก่เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงเนาะ บ้านแก้งกอกก็มีหลายแก้งกอกได้เนาะมีแก้งกอกเหนือแก้งกอกกลางแก้งกอกดง บริเวณจุดการค้าเนาะ ของแก้งกอกจำพรจะมีสบายดีพี่น้องเฮาหมดสู่คู่สู่คน ตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่แก้งกอก เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขต หากมาแต่ตลาดนัดบ้านตะแลว คลิปนี้สิพาพี่น้องเฮาขี่รถเลาะชมวิวเบิ่งบรรยากาศ ตัวเมืองจำพร เขตบริเวณบ้านแก้งกอกพี่น้องเลยเมืองจำพรถือว่าเป็นเมืองเก่าเมืองแก่เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงเนาะของแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเลยมีแหล่งท่องเที่ยวที่โด่งดังที่สำคัญหลายแห่งหลายบ่อนเนาะเป็นต้นว่าวัดหนองลำจันทร์หอไตรปิฎกดงลิงอ่าหนองป่าฝาบ้านดอนแดง วัดเก่าตาแหลวอ่างเก็บน้ำสุยแล้วก็บ่อนอื่นๆอีกพี่น้องเอ้ยบ่าวสอนจะพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวดูอยู่เทื่อนี้มีโอกาส มีเวลาก็เลยมาอีกเทื่อนึงเนาะบ่าวสอนมักบรรยากาศแล้วก็ธรรมชาติทางเมืองจำพรเมื่อวานนี้ก็เดินทางมาจากคนทางบ้านละหาโคกลัดเลาะมาตามเส้นทางทางเขตนี่แหละบ้านเราหัวค่ำเนาะแล้วก็บ้านอื่นอีกเนาะเพื่อมาฮอดแข้งเกาะก็จนค่ำพี่น้องเลยบรรยากาศเส้นทางเส้นนั้นคือว่าโอ้คักหลายเนาะมันมันยังเป็นแบบดั้งเดิมอยู่เนาะธรรมชาติก็ยังสวยงามอยู่มีงัวมีควายเต็มทุ่งนาบ้านแก้งกอกก็มีหลายแก้งกอกได้เนาะมีแก้งกอกเหนือแก้งกอกกลางแก้งกอกดง ขี่รถเลาะเบิ่งบรรยากาศตัวเมืองอ่าน้อยหนึงเนาะกระเทินได้มาแล้วถ่ายบรรยากาศตัวเมืองให้พ่อลุงแม่ป้าเนาะพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาเพิ่นที่อยู่ทางภายในและต่างประเทศเบิ่งเนาะบางทีอาจจะเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของเพิ่นเนาะโดยเฉพาะแม่นพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อลุงแม่ป้าเนาะที่อยู่ทางเมืองนอก เอฟ ซี ของบ่าวสอนก็หลายนะอยู่ทางต่างประเทศนะเขตนี้ยังเป็นตัวเมืองอยู่เนาะก็ถือว่าใหญ่สมควรเพิ่นขยายออกมาทางนอกพี่เมื่อคืนนี้บ่าวสอนก็พักอยู่ที่แก้งกอกนี่แหละคืนหนึ่งค่าห้องก็บ่แพงนะคืนหนึ่งสามอ่าแสนสามสิบพันกีบเป็นห้องแอร์สะอาดห้องพัดลมก็น่าจะประมาณแปดสิบพันเนาะหรือว่าแสนหนึ่งเนาะบ่าวสอนก็ลืมถามเบิ่งราคาบ้านพักเอ่อเฮือนพักก็ก็บ่หลายปานใดเนาะมีประมาณ สี่ห้า บ่อนนี่แหละเพราะว่านักท่องเที่ยวเขาเจ้าบ่ค่อยมาพักบ่ค่อยมาพักทางจำพรเขาเจ้ามาเที่ยวแล้วก็กลับเลยนะเพราะว่าจากนี้หาเทศบาลแขวงสะหวันนะเขตก็บ่ได้ไกลประมาณห้าสิบกว่ากิโลเมตรเมื่อคืนบ่าวสอนพักอยู่เฮือนพักนี่แหละสุขเฮือนพักสุขเจริญโคตรสมบัติบ้านแก้งกอกทงตามที่บ่าวสอนฮู้มานี่น่าจะมีประมาณสามสี่แก้งกอกแก้งกอกทงแก้งกอกดงแก้งกอกกลางแก้งกอกเหนือหากว่าข้อมูลผิดพลาดต้องขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเอ้ย อากาศเริ่มร้อนแล้วตอนนี้ วางตอนเช้าๆอาบาวซอนไปเลาะตลาดนัดอากาศยังเย็นหนาวเย็นอยู่เลยเนาะ อ่าตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว ตอนนี้เวลาประมาณเก้าโมงเช้า ไปรอเบิ่ง โซน ตัวเมืองเก่าหน่อยหนึ่งเนาะ เขตบริเวณตลาด แล้วสิเราออกไป ดงคำมื่น บ้านแก้งกอกเหนือตอนนี้ ทางหน้าจะมีวงเวียน มีวงวงเวียนแคน แล้วก็มีกอกยาใหญ่ครับ เป็นทางสามแยก แยกเมืองซ้ายแม่นไป เมืองชลบุรี แยกเมืองขวาแม่น ไปทางตลาดแก้งกอก มัธยมสมบูรณ์แก้งกอก ทางเบื้องขวามือ ทางหน้าจะมีอีกสองวงเวียน อ๋อปฐมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ยบ่แม่นมัธยมสมบูรณ์เนาะ ขอโทษขออภัย บริเวณจุดการค้าเนาะ ของแก้งกอกจำพรจะมีห้างร้านต่างๆเนาะร้านขายรถถีบรถจักรเครื่องอะไหล่ต่างๆ ทางหน้าละแม่นตลาด ใหญ่แก้งกอกพี่น้องเอ้ย แต่บาวซอนจะบ่ได้เข้าไปเลาะเมืองข้างในเนาะ พาพี่น้องเลาะเบิ่งบรรยากาศตัวเมือง เส้นนี้มันลัดออกแก้งกอก ทุ่ง แล้วก็ลัดออกไปดงคำมื่น และลัดไปสู่บ้านไผ่ ออกสู่นาเตยแล้วก็ลัดไปฮอดหลักสามสิบห้าพี่น้อง บ่าวสอนสิพาพี่น้องลัดออกไปทางดงคำหมื่นเนาะ ยังบ่เคยไปจักเทื่อ ไปเบิ่งบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะ สิลัดออกไปทางหลักสามสิบห้าเลยเนาะไปทางบ้านไผ่พี่น้อง เอาสอนเดินทางมาเมื่อวานนี่มันมาทางแก้งกอกทงเนาะ ทางซื่อแต่ตอนนี้บ่าวสอนจะลัดเราจะเลี้ยวซ้าย ไปทางดงคำหมื่น เป็นทางดินแดง ก็บ่ไกลปานใดเนาะใกล้กับตัวเมืองนี่แหละ แต่ว่าเป็นบ้านใหญ่ เป็นบ้านที่ใหญ่อีหลีได้เบิ่งในแผนที่ เพิ่นใช้รถไถนาขนเฟือง บรรยากาศแบบเก่าๆแบบดั้งเดิม ตามทุ่งไร่ทุ่งนาก็สิมีงัวเล็มหญ้าเล็มต่อเฟือง ซึ่งจะสามารถเห็นได้ตามชนบทลาวทั่วๆไป อยู่ทางหน้ามีขัวเหล็ก สามารถรับน้ำหนักได้สี่ต้น หรือว่าสี่ตัน รถหนักกว่านี้แม่น ไปบ่ได้ ต้องลงทางทางเว้น พอแล้วพี่น้องบ้านดงคำหมื่น เมืองจำพร อยู่ติดกับบ้านแก้งกอกทง ใกล้กับตัวเมืองประมาณหนึ่งกิโลเมตร ทางเบื้องขวามือนี่ก็แม่นวัดบ้านดงคำหมื่น เพิ่นกำลังก่อสร้างประตูโขงอยู่ เป็นบ้านใหญ่เป็นชุมชนใหญ่เนาะบ้านดงคำหมื่นนี่ก็ ทางเส้นนี้ก็แม่นลัดออกไปพุ่นแหละบ้านละละหาโคก เมืองสองคอน ทางสี่แยกบัดนี้ไปทางใดเด้บัดนี้ น่าจะแม่นทางนี้พี่น้องเอ้ย อาจจะแม่นทางนี้แหละเนาะลัดออกไปทางบ้านไผ่บ้านนาเตย โอ้บ้านใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ยบ้านดงคำหมื่น บ่าวสอนยังบ่เคยมาจักเทื่อ เทื่อนี้เป็นเทื่อทำอิฐเลย น่าจะเป็นบ้านชนเผ่าลาว ทางหน้ามีโรงเรียน อาจจะเป็นโรงเรียนมัธยม หรือประถมบ่เบิ่งก่อนเนาะ ประถมสมบูรณ์ บ่แม่นมัธยม โรงเรียนประถมสมบูรณ์บ้านดงคำหมื่น บ้านใหญ่คักใหญ่แน่บ้านนี่ เรือนซานบ้านซองก็ ส่วนหลายจะเป็นเฮือนดินแล้ว เฮือนไม้ก็มีหาบ่หลายปานใด ทางหน้ามีทางสามแยก แยกมือขวามือแม่นไปแก้งกอกทงเข้าสู่ตัวเมืองจำพอนเนาะ เมืองซ้ายมือแม่น ลัดไปพุ่นละบ้านละหาโคกเมืองสองคอนแล้วก็ไปบ้าน บ้านไผ่ บ้านนาเตยนะ เส้นทางที่บ่าวสอนมาเมื่อวานนี้ โอเคเนาะพี่น้องนี่แม่นคลิปภาพบรรยากาศ บ่าวสอนพาพี่น้องที่รถเลาะ เบิ่ง เขต ตัวเมืองจำพรเขตบ้านแก้งกอกเนาะลัดออกมาดงคำหมื่น บ่าวสอนสิลัดไปบ้านพักไผ่แล้วก็บ้านนาเตยต่อเนาะสำหรับคลิปนี้พอนี้ ขอปิดคลิปไว้นี่อ่าขอปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง ขอขอบใจลุงป้าอาอา พ่อแม่พี่น้องหมดทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของบ่าวสอนเนาะขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงโชคมาเงินคำร่ำรวย สบายดี